สวัสดีค่ะเพื่อนๆปูเป้นะคะ วันนี้ปูเป้จะมาแนะนำการอาบน้ำให้ขาว โดยใช้สบู่ จะทำได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวปูเป้จะบอกเคล็ดลับดังนี้ค่ะ นั่นก็คือใช้สบู่อะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆชื่นชอบ แต่ปูเป้หยิบยกมาวันนี้ก็จะเป็นสบู่เบนเมดค่ะ ผสมกับน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือนี่หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านขายยาทั่วไปนะคะ ปูเป้จะใช้น้ำเกลือปริมาณ 200 ml นะคะ ต่อสบู่ 1 ก้อนค่ะเพื่อนๆ พร้อมแล้วไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆเตรียมสบู่มาก่อนนะคะ 1 ก้อนนะคะ พร้อมด้วยน้ำเกลือ 1 ขวด เราก็จะนำสบู่ค่ะมาหั่นเป็นชิ้นๆๆเพื่อจะได้ยัดใส่ขวดได้อย่างง่ายดายนะคะ ขวดอ่ะจะเอาเป็นขวดแบบมีปั๊มหรือไม่มีปั๊มก็ได้นะคะ แต่ว่าปูเป้ยกมานำเสนอเนี่ยจะเป็นปั๊มค่ะ มันจะอาบง่ายกว่าแบบเทใส่มือนะคะ เมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอามาบรรจุใส่ขวดได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเกลือลงไปในปริมาณน้ำเกลือ 200 ml นะคะ เทไปให้หมดขวดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันนะคะ ให้น้ำเกลือกับสบู่เข้ากันนะคะ สบู่มันก็จะละลายไปเองนะคะ ทุกวันโดยอัตโนมัติค่ะ เพียงเท่านี้เราก็มีสบู่เหลวเอาไว้อาบน้ำนะคะชำระร่างกายได้แบบง่ายๆนะคะ ส่วนที่ว่าอาบแล้วขาวหรือว่าผิวกระจ่างใสนั้นตัวเบนเนตสีส้มเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้ผิวกระจ่างใสในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ผสมน้ำเกลือปูเป้ใช้ไปอย่างต่อเนื่องจนหมดนะคะ ผลปรากฏพบว่าผิวของปูเป้นั้นกระจ่างใสขึ้นมากนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าขาวอะไรจะขนาดนั้นนะคะ มันก็ไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ แต่ว่าน้ำเกลือมันช่วยทำให้ผิวของเราสะอาดขึ้นนะคะ เพื่อนๆ รวมทั้งสบู่เบนเนทเมื่อใช้แล้วมันก็ขาวขึ้นจริง เพราะฉะนั้นแล้วใช้สบู่เบนเนทเท่านั้นก็ขาวขึ้นได้แล้วค่ะซึ่งสิ่งหนึ่งที่ปูเป้อยากจะบอกก็คือว่าเจ้าสบู่เบนเนทตัวนี้มันกัดผิวนะคะเพื่อนๆ ถ้าแช่ไว้นานแล้วว่าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าแพ้ง่ายก็ไม่ควรใช้เบนเนทนะคะ เพราะว่ามันแรงมากค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังปูเป้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปูเป้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ